สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหนิกสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาหลกกล้าเนาะพี่น้อง หลกเป็นเทื่อที่สองแล้ว สิหลกดำนาสองสามไฮ่ในนี้เนาะ เพราะว่าน้ำมันก็บ่หลายเนาะ น้ำในหนอง ฝนบ่ตกเนาะพี่น้อง ตกแต่ว่ามันรินเนาะแม่ มันบ่แฮง
ตกบ่พอสิได้น้ำ
สิหลกกล้าไว้ดำมื้ออื่นบัดนี้ แฮงคักเนาะแม่
มันเหิงเลย เดือนปลายแล้ว
เดือนปลายแล้วบ่ ของดองเจ้าสิบ่บาง ของเราตกก่อนนะ แม่นอยู่แม่ พร้อมกันบ่
พร้อมกันอยู่จักแล้ว จักหลกกล้าบ่เห็นโทรมาหาดองกะ
อยากไปหลกบ่
เอาบ่
บ่เนาะ เอา หลกกล้า
หลกกล้าเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกพอได้แต่โฮย บ่มีน้ำมีใน
หลกคนเดียวเลยนี่ อีแม่น่ะ
มีน้ำน้อยเดียวเลยเนาะ ก็สิดูดเอาได้บ่จักหล่องสองหล่อง ดูดดำไป กล้ากะมีแต่คลองกับคลอง เอาไปเอามาจนสิบะ คลองฝน อ้าว ไปโจกกันยังน่ะ
และนางโกโก้บ่ได้ออกมาบ่เนาะ หลกอยู่ในฮ่มเคาะแล้วพี่น้อง มันบ่แดดปานใด เลยบ่ได้ใส่หมวก
ปิ้นก้นเข้าไปย่างน่ะ
เฮ้ย แดน เป็นหยังอยู่นี่
ดีใจ ดีใจได้ออกมานา
บ่ได้ออกมานาสองมื้อเลยนะแม่ หนิกหลกเขาก็ได้ 10 มัดนะพี่น้อง เขาก็ได้ 10 มัด
ก็ฟาดอีกนะแม่ <laughs> มาทอบจากยองๆ บ่สั่นอีก โอ้ย
เอาสั่นเตะเนาะ ใช่แต่มันบ่มีน้ำเนาะ คันมีน้ำนะบ่มักมุกมัด มันเปียก
มุกมัด
มันเปียก
มุกมัด
มัก สิหลกประมาณ 50 มัดนะแม่เนาะ
พอบ่ 50 มัด
โอ้ บ่พอ 4-5 โลนะ
หลกเด้อ สิไปหลกหญ้าเด้อ โอ้ กล้า 50 มัดหนึ่ง หลกเอาโลด
โอ้ เพื่อสิฮอดนะ อันนี้ก็ยังบ่ได้ฮอด 20 ซ้ำ
ก็หลกไปเรื่อยๆ มันก็ฮอดเนาะ เอา อย่าตัดยาวหลายกว่าหุย ใบมันบ่ได้เอาเมี้ยนให้งัวกินพุ้น นอนอีกก็บ่ยืน ของบ่จักกันยืนแนมเจ้าของอยู่พุ้น จักเสียงลูกเขาพุ้น อีหยัง ถ่ายเพาะบ่ ถ่ายเด้ แข็งแท้
แข็งบ่แม่
ลำ
<coughs> เปลี่ยนกันหลกเนาะพี่น้อง <laughs> สองคน พ่อเพิ่นไปเลี้ยงงัว หลกดำเป็นฮอบที่สองเลยเด้ <laughs> หากดาก็ยังบ่แล้วจักเทื่อนะแม่
แล้วบ่ได้ดำ บ่มีน้ำ ดำยา
ดำ ออกมากับไผดำ โกโก้ได้ดำ บ่ หึ ดีใจเพิ่นว่าได้ออกมานาเพิ่นฮ้อง
บ่มีผู้พาออกมา เพิ่นบ่ออกมา บ่จักทาง
เดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำหนองเนาะพี่น้อง มื้อนี้ว่ามันสิได้จักไห ได้อยู่จ้ะ มันมีปลาบ่ ไว้เลี้ยงปลา <laughs> เดี๋ยวปลาสิตายเบิดเด้ มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย เขาก็ได้ ดำใส่ก็ต้องมาหลกหญ้าอีกเนาะ น้ำหนองก็บ่ได้หลายซ้ำเนาะพี่น้อง ได้อยู่ดอกประมาณสองสามหล่อง เขาในหนองนะงามแต่วางเขตน้ำ ตะกร้าก็ยังสามตาพุ้นเนาะพี่น้อง หากได้กล้า 10 มัด เอาและหลกหากได้กล้า 10 มัดวะ ງ່າຍຢູ່ບໍ່ເຈົ້າວ່າແມ່? ຫາກມັນຢາກຂຶ້ນໂປດເນາະແມ່. ນີ້ຕານີ້ເຈົ້າວ່າຊິໄດ້ຈັກຮ້ອຍນີ້ ກ້ານີ້ ເບິ່ງນີ້ ຮອດຮ້ອຍຢູ່ບໍ່? ນີ້ ນຳເຮົາຫຼົກນີ້ແຫຼະ 100 ປາຍພຸ້ນ. ກ້າຫວ່າງມັນແດດແຮງໆນະ ມັນຕາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເລີຍດູດນ້ຳໃສ່ ມັນຫາກະຊື່ນຂຶ້ນມາ. ຕໍ່ ໂອ້ຍ ຫຼົກໃຫ້ມັນຮອດ 10 ມັດ. ເຈົ້າຊິເມືອບໍ່? ຊິເມືອຕະຫຼາດ ປານວ່າຕອນແລງຍັງຊິມາຫຼົກ ເພາະວ່າຕ້ອງເມືອດອກ. ແລ້ວຊິເມືອຈັກໂມງເລີຍ? ເຮົາກໍຊິເມືອຄືກັນໄດ໋.
ເມືອແຕ່ 3 ໂມງ.
ເມືອແຕ່ 3 ໂມງ.
ເມືອໃຜຊິເບິ່ງງົວເຖິກ?
ອີພໍ່ ດຽວເຊົ້າໄດ້ລາວອອກມາ ລາວຊິໄປໃສ? ລາວອອກມາ ລາວກໍອອກມານີ້ແຫຼະ. ຕຶກກະຕຶກຍາມມື້ແລງ ສັ່ນກຶບໆໆ. ໃຫ້ມັນຮອດ 10 ມັດເດີເຈົ້າເດີ.
ບໍ່ ບໍ່
ຈັ່ງໄປ ຊິບໍ່ຫຍັງ <laughs> ມາກໍບໍ່ຮອດແລ້ວ 50 ຂ້າມພຸ້ນແຫຼະ. ບໍ່ຮອດ. ຢູ່ພີ້ ໃສ່ເລີຍ ເວີຍ. ສອງ ສີ່ ຫ້າ ກໍໄດ້ຫ້າມັດ. ດຽວເອົາໄປແຊ່ນ້ຳກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານມັນຫ່ຽວ.
ຢ້ານມັນຫ່ຽວເນາະ ເອົາໄປແຊ່ນ້ຳໄວ້ນຳ. ວ່າຊິລົງແຊ່ຢູ່ໜອງ ຢ້ານກະປູກັດເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປແຊ່ຢູ່ໃນໜອງໜ້ອຍ ມັນມີນ້ຳຢູ່ ມີກະບໍ່ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະຖ້ວມຢູ່ເນາະ. ນິກຫຼົກກ່ອນນະ ເຮົາກໍໄດ້ 10 ມັດ ເອົາມາອີກ ເອົາມາ 10 ມາແຊ່ອີກ ກໍພໍດີເປັນ 15 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ເຮົາກໍເອົາໄປສາມເນາະແມ່ <coughs> ສອງໂຕນີ້. ນ້ຳກໍບໍ່ຫຼາຍ ຫານ້ຳແຊ່ກ້າກໍບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼົກຫວ່າງຮົ່ມກົກຂໍພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງຮົ່ມຢູ່ໝົດມື້ໃນນີ້ນະເນາະ. ສ່ວນນະມັນຢາກແດດ. ເອີ ລືມເບິ່ງໂມງ ຈັກໂມງບໍ່ແມ່? ເດ້ງົວເຖິກເພິ່ນລຸກກິນຫຍ້າແຫຼະ ເພິ່ນເມື່ອຍນອນ ເພິ່ນວ່າບໍ່ມາຍ້າຍຈັກເທື່ອ.
ນອນ ມັນຢືນເບິ່ງຢູ່
ບໍ່ ຫວ່າງນະ ມັນນອນຫວ່າງນະ. ເຂົາ ຄັນຈ້າງເຂົາຫຼົກກະຄູ່ 5 ບາດເນາະແມ່ ບ້ານເຮົານະເນາະ. ຄັນມາມັດໃຫຍ່ກະ 6 ບາດ.
ຄັນເຂົ້າອັນທາສະໂນ 11 ກະ
6 ບາດ
7 ບາດຫັ້ນນະ. ບໍ່ ເຂົາກໍເລືອກຫຼົກຄືກັນ ກ້າຍາກ ກ້າງ່າຍ.
ອັນນີ້ໄຄແຕ່ມັນບໍ່ຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫາກະໄດ້ 15 ໜຶ່ງແມ່.
ມັນຈະໄປແກະງົວມາພີ່ນ້ອງ.
ແກະມາເຮັດຫຍັງເລີຍ?
ແກະມາຜູກ.
ໂອ້ ມັນກິນຢູ່.
ເຕັມເລີຍ ຜູກເທິງເລີຍ.
ມັນກິນຢູ່ເດ້.
ມັນກະຕ່າງເອົາມາເລັມທາງຂ້າງເບື້ອງ ກິນຂ້າງນີ້ ທາງກະ
ພໍ່ເຖົ້າຄືລາວບໍ່ລົງມາວະ?
ໃສ່ໄດ້.
ບໍ່ ແຕ່ເກົ່າລາວກໍລົງມາເບິ່ງແຫຼະ ເຂົາເຮັດຫຍັງ ຫຼົກກ້າບໍ່ລາວວະ? ຢາກກິນນ້ຳເດ້ບັດນີ້ ເຢັນຂະໜາດເລີຍແມ່ເນາະ.
ຕັດຫາງ ແລ້ວກະເອົາໄວ້ໃຫ້ງົວນະແມ່ເນາະ ຫາງກ້າອັນນີ້ນະ ຄືຊິແຂງ.
ຈູງງົວໄປຜູກ ດຶງງົວບໍ່ແພ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງໄດ້ກໍໄດ້ ດຶງງົວໄປກໍບໍ່ໄປ. ນັ້ນຫຼັກເກົ່ານັ້ນ ຢ່າຜູກຍາວເດີ້ ມັນຊິເຖິງອັນເຂົ້າ ຜູກສັ້ນໆເອົາ. ຫຍັບເຂົ້າໄປອີກ ກະວ່າມັນບໍ່ເຖິງຂ້າງນັ້ນຂ້າງນີ້ຫັ້ນແຫຼະ ມັນເລັມກ້າອັນຂາດແຖວນັ້ນນະ. ບັກດຳໄປໃສລະ ບັກດຳເນາະ ມາຮອດມັນກໍຍັງຮູ້ຈັກແລ່ນອອກມາຫາເດ້.
ພໍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ໄດ້ 50 ມັດເນາະ ນາສາມສີ່ລ່ອງ 50 ມັດຄືຊິພໍເນາະ. ດຽວນີ້ຊິເອົາກ້າໄປແຊ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ຄລິບນີ້ກໍຂໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນິກແດ່ເດີ້.